ครับ ผมนายเมธีปายากุล เลขที่ 6 ม.4/1 วันนี้ผมจะมา present การศึกษาการเพิ่มช่อของสตรอเบอรี่ครับ อย่างแรกเลย เรามาทำความรู้จักกับที่มาและความสำคัญกันครับ การปลูกสตรอเบอรี่ผลที่ตายอดของลำต้น และเกิดที่ส่วนสาขาของลำต้น ผลที่เกิดจากสาขาของลำต้น เพิ่มผลผลิตขึ้นถึง 50% ศึกษาปัจจัยให้เพิ่ม การเกิดผลที่สาขาของลำต้น ต่อมาวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนี้เพื่อศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการชักนำให้เกิดช่อของดอกสตรอเบอรี่เพิ่มขึ้น 2. เพื่อศึกษากระบวนการการเกิดช่อของดอกสตรอเบอรี่ การศึกษาวิธีการเพิ่มช่อของดอกสตรอเบอรี่ที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงและมีคุณภาพ ในเชิงการค้า ครับ ต่อมาวิธีการดำเนินการวิจัยเรามาดูกัน การศึกษาการเพิ่มช่อของสตรอเบอรี่มีด้วยกันอยู่ 3 การทดลอง อุณหภูมิ การกระตุ้นสารเคมี สายพันธุ์ของสตรอเบอรี่ครับ วิธีการทดลอง อันนี้คือวิธีการทดลองที่ 1.1 ศึกษาอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเกิดช่อของดอกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานเบอร์ 70 วิธีการวางแผนจำลองแบบ CRD เริ่มจากทรีทเมนต์ 1 อุณหภูมิ 21 ถึง 16 องศาเซลเซียสกลางวันกลางคืนทรีทเมนต์ 2 อุณหภูมิ 23 ถึง 18 องศาเซลเซียสกลางวันกลางคืน วิธีการทดลองขั้นตอนการปลูก นำไหลสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานเบอร์ 70 อายุ 1 เดือนลงปลูกกระถาง 8 นิ้ว ผสมดินทรายปุ๋ยคอกรดน้ำทันทีหลังปลูกนะครับ วิธีการทดลองต่อมาคือขั้นตอนการดูแลพ่นยากันเชื้อรา น้ำ 5 กรัมต่อ 1 ลิตร ไปไว้ในตู้อบนะครับ ตู้อบบนนี่อุณหภูมิ 21-16 องศาเซลเซียสกลางวันถึงกลางคืนครับ ตู้ล่างอุณหภูมิจะเป็น 23-18 องศาเซลเซียสกลางวันถึงกลางคืนครับ แสง 10,000 ลักซ์ ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 80% ครับ สภาพ วันสั้นๆ 12 ถึง 12 ชั่วโมงกลางวันกลางคืนนะครับ เรามาดูผลการทดลองที่ 1.1 การศึกษาอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเกิดช่อของดอกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานเบอร์ 70 กันครับ จำนวนใบอุณหภูมิจะไม่มีผลนะครับ แต่จำนวนช่อนี่อุณหภูมิจะมีผลนะครับ จำนวนดอก บาน อุณหภูมิจะไม่มีผล แต่กลับกันจำนวนผล อุณหภูมิ จะมีผลนะครับ มีผลมากที่สุดเลยครับ วิธีการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล การเก็บข้อมูล การเจริญเติบโตของกิ่งก้านสาขาใบ หน่อไหล การเจริญเติบโตด้านการสืบพันธุ์จำนวนวัน ดอกแรกที่บาน ช่อดอกจำนวนดอก ด้านผลผลิต จะเป็นจำนวนผล น้ำหนักผล เรามาดูด้านคุณภาพของผลผลิตกันครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลและความแน่นครับ วิเคราะห์ข้อมูลได้ดังนี้ สถิติของ ANOVA ผ่านโปรแกรม Elastant วิเคราะห์ผ่านการทดลองแบบ CRD เปรียบเทียบ Treatment โดยใช้ LSD นะครับ การทดลองที่ 1.2 ครับ การศึกษาการเพิ่มช่อของดอกสตรอเบอรี่โดยใช้เทคนิค หรือ ลอกภายใต้ Stereomicroscopy นะครับ และ SEM เพื่อศึกษาระยะต่างๆของการเกิดตาและวิเคราะห์ตาดอกตามวิธีของ Menekes and Goodwin ปี 1998 นะครับ ที่จะเห็นคือเครื่อง Stereomicroscopy นะครับ ผลการทดลองที่ 1.2 จะได้ดังนี้ครับ ผลจะมีระยะการเกิดดอกแบ่งออกเป็น 5 ระยะนะครับ นี่คือผลการทดลองครับ ต่อมาวิธีการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลครับ การเก็บข้อมูลนับ จำนวนตาดอกที่พัฒนาไปเป็นใบแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นับจากจำนวนตาดอกที่พัฒนาเป็นดอกแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการทดลองที่ 2 ครับ ศึกษาการเพิ่มช่อของดอกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานเบอร์ 70 โดยการกระตุ้นเคมีครับ 2.1 เติมสเปิร์มไดที่ความเข้มข้น 0 100 200 และ 300 ppm ฉีดพ่น 2 ครั้งให้น้ำและปุ๋ยเหมือนกันทดลองที่ 1.1 ครับ 2.2 เติม พาโคลบิวทาโซนที่ความเข้มข้น 0 50 500 และ 100 ppm ฉีดพ่น 2 ครั้งให้น้ำและปุ๋ยเหมือนกันที่ลองที่ 1.1 วิธีการเก็บข้อมูลครับ เหมือน 1.1 ครับ ยกเว้นการวัดพื้นที่ ใบหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ การทดลองที่ 2 นะครับ ผลการทดลองที่ 2 นะครับ เติมสเปิร์มไดที่ความเข้มข้น 0 100 200 และ 300 ครับ จะเห็นดังนี้นะครับจำนวนใบจะมีการกระตุ้นจะมีผลนะครับ เช่นเดียวกับจำนวนดอกบาน ก็กระตุ้นเคมีก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ 2.1 นะครับ ก็ สรุปได้ว่าคุณภาพการกระตุ้นเคมีมีผลครับ เติมพาโคบิวทราโซน ที่ความเข้มข้น 0 50 500 และ 1000 ppm นะครับ จำนวนใบการกระตุ้นจะมีผลเช่นเดียวกับจำนวนดอกบานการกระตุ้นเคมีก็มีผลนะครับ สรุปได้ดังนี้ครับ คุณภาพการกระตุ้นเคมีมีผลนะครับ เหมือนกันเลยครับ วิธีการทดลองที่ 3.1 การศึกษาการเพิ่มช่อของดอกสตรอเบอรี่ทั้ง 3 สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์พระราชทานเบอร์ 20 50 และ 70 ครับ การทดลองครับ เตรียมแปลงปลูกโดยใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ไถพรวนระยะ ระหว่างต้น 20 เซนติเมตร ปลูกพันธุ์พระราชทานเบอร์ 20 ล้อมรอบพ่นสเปิร์มไดและพาโคบิวโทรโซนอย่างละ 2 ครั้ง ให้นำน้ำด้วยระบบน้ำหยดนะครับ ผลการทดลองที่ 3.1 ศึกษาผลผลิตจากสตรอเบอรี่ทั้ง 3 สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์พระราชทานเบอร์ 20 50 และ 70 เปรียบเทียบ 2 สารนะครับ การกระตุ้นเปรียบเทียบครับ ความเข้มข้นของ 2 สารครับ ผมได้ทำการ ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับ นี่ครับ ดูได้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ นี่ครับ แล้วภาพแรกก็คือความแตกต่างของการเกิดช่อดอกของสตรอเบอรี่ทั้ง 3 สายพันธุ์นะครับ ส่วนภาพที่ 2 ก็คือความแตกต่างของการเกิดช่อดอก ของสารเคมีที่ใช้กระตุ้นนะครับ จะดูครับ วิธีการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เหมือนข้อ 1.1 นะครับ ยกเว้นการวัดพื้นที่ใบหลังการเก็บเกี่ยว วิเคราะห์ข้อมูลก็ใช้สถิติ ของ ANOVA โปรแกรม Elastan นะครับ วิธีการทดลองครับ การทดลองที่ 3.2 ศึกษาการเพิ่มช่อของดอกสตรอเบอรี่โดยใช้วิธีการผ่าหรือลอกภายใต้สเตอริโอไมโครสโคปีนะครับ การเก็บข้อมูลนะครับ นับจำนวนตาดอกที่พัฒนาเป็นใบแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นับจากจำนวนตาดอกที่พัฒนาไปเป็นดอกแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่เหมือนกันครับ ต่อมาคือ สรุปผลการทดลองครับ ปัจจัยสำคัญที่ในการเกิดชักนำช่อดอกสตรอเบอรี่นอกเหนือจากความสั้น ยาวของวันคืออุณหภูมิและอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการตัดช่อของดอกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานเบอร์ 70 คือ 21 ถึง 16 องศาเซลเซียสกลางวัน ถึงกลางคืนอุณหภูมิต่ำกว่านี้ ใช้ช่วงก่อนออกดอกและมีความชื้นสัมผัสถึง 80% และมีความเข้ม ของแสงประมาณ 10,000 ลักซ์มีผลทำให้การเจริญเติบโตด้านก้านสาขาสืบพันธุ์และมีผลผลิตและคุณภาพสูง สภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมสำหรับการปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน 2.1 พันธุ์พระราชทาน 50 และพันธุ์พระราชทานเบอร์ 70 คือที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เพราะปีที่ทำการทดลองในช่วงเดือนตุลา 2543 เดือนเมษา 2544 มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 27.40 ถึง 36.80 องศา เปอร์เซ็นต์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 16.90 ถึง 21.20% นะครับ ความชื้นสัมผัสอยู่ระหว่าง 83 ถึง 96%ครับ ซึ่งเหมาะสมต่อการให้ผลผลิตของสตรอเบอรี่ทั้ง 3 สายพันธุ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงออกดอกของสตรอเบอรี่อุณหภูมิต่ำสุดเท่ากับ 16.90% ซึ่งช่วยกระตุ้นการออกดอกของสตรอเบอรี่ทำให้มีการเกิดช่อมากขึ้นทำให้ผลผลิตสูงขึ้น สตรอเบอรี่ทั้ง 3 สายพันธุ์ควรเลือกปลูกตามความต้องการของผู้บริโภค และสภาพภูมิอากาศของสถานที่ที่ต้องการปลูก เพื่อให้ต้นทุนคุ้มกับการผลิตนะครับ นี่คืออ้างอิงนะครับ จบแล้วครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ